อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ผม kunman เกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Medieval Dynasty นะครับผม มาอย่าลืมมาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่า อ่าก็จาก part ที่แล้วนี่ผมที่ผมได้พยายามสร้างชื่อเสียงให้ครบ ห้าพัน นะเรียกได้ว่าวิ่งกันตาแตกครับผม แล้วผมก็ออกไปเล่นนอกรอบนะฮะวันนี้ทั้งวันเลยครับผมนี่ชื่อเสียงเก็บมาได้ โอ้โหดูสิครับ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ขึ้นมาแค่ร้อยเดียว <laughs> เฮ้ย จาก part ที่แล้วนะครับผม สี่พันหกร้อย นะฮะ แต่ว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งเว้ย เฮ้ย จากที่คุณลุงผู้ใหญ่บ้านนะครับผมไม่เคยให้ภารกิจเรามานานแล้วนะ ตอนนี้เขาได้ให้ภารกิจผมมาเว้ย เป็นการเก็บภาษีนะครับผมของหัวหน้าหมู่บ้านประมาณสามหมู่บ้านนะครับผม แล้วก็ให้เอาไปส่งเขา ผมว่าภารกิจของคุณลุงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราต้องได้ค่าชื่อเสียงเยอะอย่างแน่นอนครับผม จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมนี้มานะครับผมอ่าภารกิจของคุณลุงผู้ใหญ่บ้านน่ะจะได้ค่าชื่อเสียงเยอะมากๆเลย แล้วก็มีภารกิจของออวินนะฮะ แล้วต้องหาธนูระดับสามไปส่งให้เขา ซึ่งผมยังไม่สามารถที่จะ craft เองได้ และผมก็ไม่รู้ว่ามันขายที่ไหนนะฮะ ไอ้เจ้าธนูระดับสามเนี่ย ธนูระดับสามนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะต้องใช้ค่า point นะครับผมประมาณไหนดูซิ เฮ้ย สองพันห้าร้อย ครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่แค่ สองพัน เพราะฉะนั้นขาด point อีก ห้าร้อย นะฮะ แล้วถึงจะ craft ธนูระดับสามได้นะ ก็คือธนูอันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นใน part นี้นะครับผมในระหว่างทางที่ผมเอาภาษีไปส่งให้คุณลุงผู้ใหญ่บ้านนะฮะ นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะฮะ ระหว่างทางผมก็จะเดินทางมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ล่าสัตว์ไปพลางๆนะครับผม อ่า เพื่อเป็นการเก็บเลเวลไปด้วยนะ แล้วก็มาแวะที่หมู่บ้านนี้เพื่อที่จะรับภารกิจนะครับผม แล้วก็ข้ามน้ำมา เอาภาษีมาส่งให้คุณลุงผู้ใหญ่บ้านตรงนี้ โอเคครับผม นี่คือแผนที่เราวางเอาไว้ ไปลุยเลยดีกว่าเราอาจจะต้องนอนพักค้างแรมกลางป่านะครับผม เฮ้ย โอเคครับผม ในระหว่างทางก็เก็บกิ่งไม้ไปด้วย เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ ทำไมตัวผมหนักจัง ผมขอดูก่อนนะตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห นี่ครับผม ไม่หนักได้ไงครับผม มีถุงภาษีตั้งสามถุงครับผม อ่า ผมทิ้งอะไรดีว่า ทิ้งอันนี้ได้ไหม เอ้ย ไม่ได้สิครับผม ต้องเอาติดตัวไว้ของพวกนี้นะฮะ ไม้สติ๊กก็ต้องเอาไป เฮ้ย ไหน อ่ะงั้นผมกินนี่ก่อนละกันครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ กินเนื้อฮะ ไปวิ่งไปเลยครับผม เราจะต้องเอาภาษีไปส่งให้คุณลุงผู้ใหญ่บ้านก่อนสิ้นปีนะครับผม ไม่งั้นแล้วก็ค่าชื่อเสียงเราลดแบบพวบๆอย่างแน่นอนครับผม เอ้ย เขาต้องหาว่าเราแบบแอบขโมยเงินภาษีของชาวบ้านนะครับผม เอ้ย ตอนนี้ตัวผมหนักมากครับผม เดี๋ยวผมจะแวะเอาของมาขายที่หมู่บ้านแห่งนี้ก่อนนะ เอ๊ะ ไหนดูซิ ปึ๊บ อ๋อ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บ อ๋อ โอเค เอ้ย คนนี้ คนนี้ คนนี้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับผม ไม่มีอะไรมาก ปึ๊บ อ่า แล้วก็เอาของไปขายก่อน เพราะไม่งั้นเราจะหนักตัวนะฮะ นี่ โอ้โห เรียกกันว่าวันนี้ผมออกล่าสัตว์กันแบบรัวๆเลยนะ อ่า ปึ๊บ แล้วก็ขนสัตว์ขายไปก่อน เอาเงินมาใช้ก่อนครับผม แครอทขายไป ปึ๊บ อ่า เนื้อนี่เก็บเอาไว้กินเฮ้ย เพราะว่าเราขายไปดีกว่า เก็บเอาไว้แค่นิดหน่อยพอครับผม อ่า แล้วก็ไม้สติ๊ก ขายไปก่อน ไม้สติ๊กนี่ เดี๋ยวเราเก็บกลางทางได้ไม่เป็นไรปุ๊บ อ่ะ ขายให้หมดครับผม มีเงินหรือเปล่า เฮ้ย ก็มีเงินอยู่นี่ว่าปุ๊บ อ่ะ ส่วนเส้นเอ็นนี่ผมไม่ขายนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นธนูนะฮะ ทอสล่ะ โอเคครับผม พวกนี้ก็ใช้หมดเลย มา อ่า ไปครับผมปึ๊บ เฮ้ย เก็บสมุนไพรดีกว่า เฮ้ย ที่จริงเราไม่จำเป็นที่จะต้องล่าสัตว์อย่างเดียวก็ได้นี่หว่า เออ การเก็บสมุนไพรก็ถือว่าเป็นการเก็บเลเวลเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าผมต้องการเลเวลทางด้าน Survivor นะครับผม อ่า นี่ปึ๊บ ไป โอเค ปั๊บ การเก็บเกี่ยวก็เป็นการ เก็บไอ้นี่เหมือนกันปึ๊บ อ่ะ นี่นี่นี่เก็บพวกผักพวกนี้ดีกว่าไว้เพิ่มเลือดได้นะฮะ เอ้ไหนปุ๊บ อ่ะ นี่ฮะ นี่ผักนี้เพิ่มเลือดได้ โชว์ โอ้โห นี่เนี่ยต้นนี้ดีกว่า ปุ๊บ เก็บมา ปุ๊บ อ่า เอามาเยอะๆเลย ไหนดูซิ มีหรือเปล่า เฮ้ย มาถึงหมู่บ้านนี้แล้วครับผม ไหนดูซิ หมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี้ไม่มีภารกิจอะไรให้เราทำนะฮะ ปึ๊บ เฮ้ย คนนี้ ไหนดูซิ มี skill อะไรบ้าง ขอดูหน่อยปึ๊บ เฮ้ย สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งครับผม กระจอกยิ่งนักพวกนี้ ไปต่อครับผม ปึ๊บ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย ฮึบ ไป แถวนี้มันจะมีพวกอ่าควายป่าไบซันนะครับผม แล้วก็อาจจะมีพวกหมูป่าอาศัยอยู่ อ่า นี่ไง นี่ไง ปึ๊บ นี่ เราเอาหน้าไม้ที่เราซื้อมานะฮะ ล่าสัตว์แบบรัวๆเลย ระหว่างทางกลับบ้าน ปึ๊บ อุ้ย ไม่โดน เค ไม่ค่อยชินกับการใช้หน้าไม้สักเท่าไหร่นะครับผม อ่า เพราะว่าเป็นอาวุธใหม่นะฮะที่เราเพิ่งได้มา เอ้ย ไปซื้อเข้ามา ปึ๊บ โอ้ นี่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  โอเค โอเค หาก่อน หาก่อน เราต้องการล่าสัตว์แบบรัวๆ เพราะว่าต้องการเก็บเลเวลนะฮะ เนี่ยบึงน้ำแบบนี้ที่จริงเขาน่าจะมีจระเข้ด้วยนะ มันถึงจะแบบ โอ้โห แบบน่ากลัวนะฮะ เห็นปะ บึงน้ำแบบตื้นๆแบบเนี้ย แล้วก็มีจระเข้อาศัยอยู่อะไรเงี้ย แต่มันไม่มีอะเดะ ถ้ามีแล้วก็มันต้องมันอย่างแน่นอน เฮ้ย ก้อนหินนี่มาตกใจนู่นหมูป่า เฮ้ย นี่ไงหมูป่า ล่าก่อน ล่าก่อน เฮ้ย มันเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย คอสโบนี่มันบรรจุกระสุนได้ อื้อหือ ช้ามากเลย อ่ะ เก็บมาก่อนครับผม ปึ๊บ ล่าสัตว์ก่อน โอเค เป็นการเก็บเลเวลไปในตัวนะฮะ เอ้ย นี่เราถึงบ้านนายพรานละ เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรวิ่งอยู่ในป่าแป๊บหนึ่งนะ น่าจะเป็นหมาป่านะ เฮ้ย เอาเลยครับผม หมาป่า นี่ไง ระยะนี้ มา ซ้อมเอาไว้นะครับผม ซ้อมยิงระยะไกลเอาไว้ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม คือหน้าไม้เนี่ยมันบรรจุกระสุนได้ช้ามากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องยิงจากระยะไกลนะฮะ จะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย ปึ๊บ อ่า ตรงนี้มีตัวหนึ่ง เห็นไหมฮะ อ่า ง้างธนูรอละ มันหันหลังให้เราครับผม ต้องยิงจากระยะนี้ ตึ๊บ เข้าหลังเลยฮะ เฮ้ย ยังเฉยอยู่ ยังไม่รู้ตัว จูกโอ้ย เอ้ยต้องหอกทิ่มแล้ว จิ้มไปเด จิ้มไปเด จิ้มไปเดโอ้โหแค่เกือบตาย เกือบตาย โอ้โหให้ตายเถอะดีนะที่เราเก็บผักเพิ่มพลังมาเยอะนะฮะปุ๊บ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  โอ้โห อ่ะ เก็บเนื้อมาก่อนเดี๋ยวเราตามไปเก็บลูกคอสโบก่อน โอ้ นี่นี่นี่ลูกคอสโบผมนี่ผักเพิ่มพลังเก็บมาเยอะๆปุ๊บ ปุ๊บ อืม นี่นี่นี่โอเค ปุ๊บปุ๊บ ไปเดี๋ยวเราแวะไปหานายพรานกันนะผมเผื่อว่าเขาจะมีธนูระดับสามขายนะ แต่ที่จริงไม่น่าจะมีนะครับผมเพราะว่าผมเคยมาซื้อบ่อยไม่เคยเจอนี่ไงอยู่ตรงนี้เองปุ๊บสวัสดี อ่าอุ๊ย กดผิดกดผิดเกือบมืดนะฮะ มีเปล่าธนูระดับสามไม่มีว่ะเฮ้ยมีแต่ระดับสองนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาพวกขนสัตว์นะฮะขายก่อนตัวจะได้เบาๆ แล้วก็เนื้อ เนื้อนี่จะเก็บไปดีไหมเอาเก็บไปบ้านดีกว่าเออเอาไปให้ชาวบ้านเรากินนะฮะ เฮ้ยกวางกวาง กวางครับผมกวาง ต้องจัดการให้เดี๋ยวกันนะ ใส่กระสุนก่อนอ่ากระสุนคอสโบเหลือเท่าไหร่วะ ปึ๊บลูกดอกคอสโบผมเฮ้ยอ๋อนี่ไงยังอยู่มีสิบหกนัดนะฮะให้ตายเถอะ อ่าปึ๊บ ง้างรอเลย มันใส่ช้ามากครับผม ปึ๊บเข้าหัวโอเค มา เฮ้ยตรงนี้มีอีกตัวตรงนี้มีอีกตัวครับผมอันนี้ไกลไปไกลไป ปึ๊บเฮ้ยโอ้โหเยอะว่ะแถวนี้เยอะว่ะ ปึ๊บสแกนก่อนสแกนก่อน ตรงนี้น่าจะโดนนะระยะนี้ ปึ๊บง้างก่อนครับผมต้องใจเย็น จึ๊กโอเคเยี่ยม นั่นแหละฮะ ปึ๊บเก็บมา โอ้ยปึ๊บ เฮ้ยมีควายป่าไบซันนี่แหละ ไอเนี่ยแหละครับผม เวลดีฮะเวลดีตัวใหญ่ได้เนื้อเยอะด้วย ง้างก่อนง้างก่อนต้องยิงให้ถูกนะครับผมไม่งั้นมันไล่ขวิดเราแน่นอนไม่ต้องกลัว จึ๊กเข้าหัวไปเด เข้าหัวไปเด อ่าอย่าหาว่าพี่ใจร้ายแล้วกันครับผมมันคือวิถีชีวิตนายพรานฮะ ไหนตรงนี้ตรงนี้ตัวตรงนี้ตัว ง้างรอก่อน ง้างรอครับผม หัวมันใหญ่ครับ มันยิงง่ายหัวใหญ่ยิงง่าย อ่าแล้วก็ลูกคอสโบเราเป็นลูกคอสโบเหล็กด้วยนะครับผม นี่ปุ๊บเอาหนังมันมาผมว่าตัวหนักแน่เลยว่างานนี้ เนื้อมันเยอะนะครับผมควายป่าเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูซิปุ๊บตอนนี้ผมหิวอาหารว่ะเดี๋ยวผมต้องกินน้ำกินอาหารก่อน ปึ๊บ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  เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกือบพลาดเรามีเนื้ออยู่สามสิบครับผมตอนนี้ย่างเนื้อกลางป่ามะ เออไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะกินน้ำหน่อยนะครับผมปุ๊บกดที่เลขเจ็ด ซดน้ำก่อนดูดูว่าโอ้ยดีนะครับผมที่เรามีกระติกน้ำ อ่ะกินอีกกินอีก ปุ๊บเดี๋ยวผมจะมารับ quest ที่นี่ก่อนนะฮะเดี๋ยวสิ ใครมีงานบ้าง โอ้ย นะอ๋อนี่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 เจ้าของงานอยู่นี่ครับผมปุ๊บ คนนี้ปะอ่ะคนนี้ฮะ รับมาก่อนรับมาก่อน โชว์ ไหนดูซิภารกิจอะไร ปึ๊บ อ๋อเบอร์รี่โอ้ เนื้อสามสิบเหรอตอนนี้เรามีเนื้อ อ๋อไม่ใช่เนื้อหกครับผมต้องการเบอร์รี่หนึ่ง เบอร์รี่หน้านี้ มีปะผมขอดูอันนี้ต้นอะไรวะ อ่า คือถ้าเป็นต้นฤดูนะครับผมไอ้เจ้าลูกเบอร์รี่เนี่ยมันจะเป็นเบอร์รี่ดิบนะครับผม ช่วงนี้เบอร์รี่มันน่าจะสุกแล้วมั้งน่าจะสุกแล้วล่ะโอเคเราไปดูที่ต้นเบอร์รี่นะฮะภารกิจง่ายๆ เนี่ยเดี๋ยวเก็บเอาแถวนี้แหละ มีปะต้นเบอร์รี่ นี่ไงนี่ไงใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นนี้ คือถ้าเป็นต้นฤดูกาลนะครับผมต้นปีอะลูกเบอร์รี่มันจะยังไม่สุกเว้ยมันจะเป็นแบบลูกเบอร์รี่สีเขียวซึ่ง มันไม่ใช่ลูกเบอร์รี่สุกไงและลูกเบอร์รี่สีเขียวนะผมเวลาเรากินปุ๊บมันจะติดพิษนะฮะ ต้องกินเบอร์รี่สุกเท่านั้นมันถึงจะอ่าได้ค่าความหิวแล้วก็ไม่ติดพิษ นี่ไงต้นเบอร์รี่อยู่นี่ สุกปะ โอเคลูกดำละ ไหนดูซิใช่เบอร์รี่ที่เราต้องการหรือเปล่า อ่าใช่ครับผมไปแค่นี้แหละฮะเอาแค่นี้ เพราะว่าเขาต้องการแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะ อ่า โอเคโอ้โหได้ชื่อเสียงครับผมอีกยี่สิบเอาเด้ เอาเด้ชื่อเสียงจะดีไปไหนวะเนี่ย โอ้โด่งดังมีชื่อเสียง โอเคเดี๋ยวจะว่ายน้ำนะครับผมนี่เป็นที่หมู่บ้านด้านหน้าตรงนี้ชวบอ่าเอาภาษีนะครับผมที่เราไปเก็บเขามานะฮะไปส่งให้คุณลุงผู้ใหญ่บ้าน ถึงแล้วครับผมโอ้โห เรียกกันได้ว่าไม่ได้กลับมานานนะครับผมป่านนี้ลูกเราโตแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ใช่กลับไปลูกโตเป็นหนุ่มแล้วเอออ่ะเดี๋ยวเราหาคุณลุงผู้ใหญ่บ้านกันอยู่ไหนวะ ลุงผู้ใหญ่บ้านอ๋อนี่ไง นี่ผมเอาภาษีที่คุณลุงให้ผมไปเก็บมาเอามาส่งแล้วนะ ปึ๊บ อ่า เยี่ยมไปเลยเฮ้ย ได้ชื่อเสียงสองร้อยครับผม ปึ๊บ เฮ้ยได้ตั้งห้าพัน ชื่อเสียงโด่งดังกระจนกระจอยไกลครับผม ตอนนี้โอ้โหหมื่นแปดสิบสามครับผม อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นครับผมชื่อเสียงของเรายังโหดเลยว่ะ ยังโหดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ผมก็ชวนคนเข้าบ้านได้ง่ายๆดีครับใช่ไหมตอนนี้บ้านเราต้องการคนงานด้านไหนมากที่สุดครับผมผมต้องการคนงานทอผ้าหนึ่งคนนะ อ่าผมขอดูก่อน ตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหม ต้องการคนทอผ้าแต่ว่าไอ้โรงทอผ้าเรายังสร้างไม่เสร็จนะครับผมแล้วก็ อื ตรงนี้เหรอ คนเลี้ยงหมู คนเลี้ยงหมูให้หมูแล้วตายยังวะเนี่ย เมียเราคลอดลูกอยู่นี่หว่า แล้วใครไปเลี้ยงหมูวะเนี่ย เอ้ยลืมไปเลย เอ้ยแต่ว่าเราเอาอาหารใส่ให้แล้วนี่หว่า โอเคไม่น่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราเอาคนเลี้ยงหมูกันแล้วกัน เอาระดับสามก็พอนะครับผม เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยไอ้พวกระดับสี่ระดับห้านี่ไม่มีนะครับผม แทบหาไม่มีเลยนะ อ่า โอ้โห ระดับหนึ่งระดับหนึ่งกระจอกจังวะ ไอ้ตัวนี้น่าสนใจนะฮะ น่าจะไป craft นะครับผม ไป craft ของ อืม ไหนดูดิ เราเคยคุยกับคนนี้ไว้เปล่า อ่า คนนี้เจ็ดสิบนี่หว่า เราเคยคุยไว้นะฮะ อ่า กดรับเข้าทำงานเลยครับผม อ่า คนนี้เราเคยคุยเอาไว้แล้วนะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม คนงานใหม่ เฮ้ย มา ปึ๊บ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ คนใหม่นี่มี skill อะไร เฮ้ย อ๋อ นี่นี่นี่ตรงนี้ เขาสามารถที่จะทำนาได้ปะทำนาไม่ได้วะ craft เก่งนะครับผม ล่าสัตว์เก่ง อืม เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เรามีคนล่าสัตว์ คนล่าสัตว์ระดับห้า อย่างที่ผมบอกนะครับผมในช่วงหลังๆเนี่ยพวกระดับห้าระดับหกนี่แทบจะไม่เจอนะครับผม ระดับสี่นี่ยังหายากเลยนะ อันนี้ craft ระดับสามนะครับผมที่จริงอ่ะ craft ระดับสามแต่ว่าตอนนี้โรงทอผ้าของเรานะครับผมมันยังสร้างไม่เสร็จนะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาไปช่วยคนทำนาก่อนแล้วกัน อ่า เพราะว่าตอนนี้เรามีชาวนาเทพอยู่คนเดียวนะฮะ โอ้ยสงสารมัน อ่ะ ไปช่วยชาวนาเทพทำงานดีกว่า อ่า ปุ๊บไปช่วยคนนี้ทำนาก่อน แม่งทำคนเดียวครับผม น่าสงสาร อ่า แต่ว่าระดับการทำนามันแค่ระดับหนึ่งเองนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมดีกว่าไม่มีคนช่วย เดี๋ยวเราสร้างในส่วนของโรงทอผ้าเสร็จแล้วค่อยย้ายมันไปอยู่ที่โรงทอผ้านะฮะ อ่า ปึ๊บ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่เราคุยทิ้งเอาไว้ น่าจะอยู่หมู่บ้าน หมู่บ้านน่าจะอยู่หมู่บ้านตรงนี้ป่าวะ น่าจะใช่นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด เอ๊ะหรือว่าหมู่บ้านด้านล่างวะ น่าจะตรงนี้ โอ้โห แล้วเดินเลยมาแล้วลืม <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านของเราก่อนนะครับผม อ่า กลับบ้านก่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย จะรีบกลับทำไมใช่ไหมภารกิจเราก็ส่งแล้วใช่ไหมเออ ไปรับคนเลยดีกว่า อ้าว ตรงนี้ก็มีภารกิจอีกอันนึงนี่หว่า อ๋อ เป็นภารกิจของออวินครับผมลืมไป ซึ่งเราจะไม่มีธนูนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมไปรับคนกันแล้วกัน ตรงนี้ใช่ไหมน่าจะเป็นหมู่บ้านนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด ไป ข้ามไปก็ข้ามมาอยู่นี่แหละฮะ เฮ้ย ไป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  เฮ้ย หมูป่าครับผม นี่เจอก็ต้องล่าหน่อย ถือว่าเป็นการเก็บเวลไปในตัว ตรงนี้ตัวหนึ่งฮะ มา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  ปึ๊บ ง้างก่อน ทำไมง้างช้าจังเลยธนูเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว จะทันกินไหมเนี่ย ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ มีตัวไหม มีสองตัวครับผม โอเค เก็บกัน เอาก็จริงนะครับผม จากที่ผมเล่นมานะครับผม ตอนแรกผมอยากจะเป็นสายนายพรานนะ แต่ว่าไปไปมาๆรู้สึกว่าผมจะเป็นสาย craft ซะมากกว่านะ <laughs> เออ ก็ craft ของเอาไปขายบ่อยมากครับผม จน skill ทางด้านการ craft มีเยอะกว่านายพรานแล้วนะ เออ หลังๆคือแบบไม่ค่อยได้ล่าสัตว์เลยฮะ หลังๆนี่ก็ล่าแต่สัตว์ที่อยู่ในภารกิจนะครับผม เออ สัตว์ตามป่าตามอะไรนี่แบบก็ไม่ค่อยได้ล่าสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าชาวบ้านของเราไปล่าเองครับผม เนี่ยการย่างหมูนี่ก็ถือว่าเป็นการ craft เหมือนกันนะ การทำกับข้าวก็เป็นการ craft นะฮะ การ craft ขวานก็เป็นการ craft นะฮะ เออ ไป เข้าไปในหมู่บ้านก่อน ไหน หมู่บ้านอยู่ตรงไหน อ่า เปิดดูซิ โอเค ตรงนี้ฮะ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย เออ ไหนดูซิ ผมจำได้ว่าผมคุยเอาไว้หนึ่งคนนะฮะ คนไหนวะ โอ้โหนี่สามคนเลยว่ะ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เก่งนะเนี่ยคนเนี้ย เก่งเกือบหมดเลย คนนี้หนึ่งสองหนึ่งสองไอ้นี่ยังอ่อนหัดอยู่ ไหนเขาดูเด้รายคน หนึ่งสองหนึ่งสองคนนี้โคตรเก่งอะ แต่ว่าเราน่าจะคุยกับคนนี้เอาไว้นะถ้าจำไม่ผิด นี่ไงเจ็ดสิบสี่ครับผมไปเลยเข้าหมู่บ้านไปเลย อ้าว ไม่มีบ้านอยู่โอ้นี่ผมต้องวิ่งไปสร้างบ้านอีกแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วเฮ้ยแต่ว่าคนนี้จีบได้นะเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีใจให้เราหน่อยๆนะเฮ้ยมีเมียสองคนดีกว่า <laughs> เออเฮ้ยเขาท่าเว้ยเฮ้ยงั้นผมคุยกับคนนี้ คุยไว้ก่อนแล้วกันนะเออเดี๋ยวค่อยมารับนะครับผมจะได้มารับทีเดียวสองคนเลยอ่าโอเคครับผมคุยได้เจ็ดสิบไปนะ เดี๋ยววันหลังค่อยมารับไหนลองชวนดิเผื่อมันจะไปไม่ไปครับผมไม่มีบ้าน โอ้ยต้องวิ่งกลับบ้านไปสร้างบ้านเนี่ยครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับผมไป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  โอ้ เฮ้ยหมูป่าหมูป่า เฮ้ยหายมันวิ่งมันวิ่ง อุ้ย เอาอยู่นะ โอ้โห มันวิ่งใส่เราครับผม บังอาจเกินไปแล้ว อ่ะแล่เนื้อมา ปึ๊บ ไหนดูซิ นี่โอ้โห อันนี้มันเป็น iron spear เลยนะเนี่ยทิ้งไม่ได้นะครับผมของดีอุตส่าห์ไปซื้อมา เฮ้ยอย่าพรุ่งนี้ผมต้องรีบสร้างตรงนี้ว่ะ สร้างโรงทอผ้าเสร็จแล้วก็สร้างบ้านอีกสักสองหลังนะเป็นบ้านหลังเล็กแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูลูกดูเมียก่อน ไหน ปึ๊บ สวัสดี ไหนเอ้ามันนอนขวางประตูบ้านอีกแล้ว เงย เฮ้ยเฮ้ยฉันจะเข้าบ้าน ฉันจะเข้าบ้านเฮ้ย โอ้โห บ้าเอ้ยนอนนอกบ้านอีกแล้ววันนี้ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนประตูบ้านใหม่ครับผมอาจจะต้องมาวางไว้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งน่าจะวางไว้ฝั่งนี้นะเออไม่งั้นมันนอนขวางประตูบ้านอ่ะอ้าวตรงนี้ก็มีที่นอนนะเนี่ย เออต้องวางประตูบ้านใหม่หรือเปล่า แล้วที่นอนอันอื่นไม่ยอมนอนครับผมมานอนตรงนี้ไอ้บ้าเอ้ยอะ โอ้เซ็งจริงๆเลยนาย เมียไม่เข้าบ้าน <laughs> เฮ้ยขอนอนด้วยคนนะอันนี้ปึ๊บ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 มุงหลังคากันเลย อ่า โชะโชะโชะนั่นแหละ ปึ๊บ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  อ่า มุงตรงนี้โชะแล้วก็อันนี้ อ่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ในส่วนของอ่าปุ๊บนี่ครับไอชาวนานี่เดี๋ยวเราจะให้คนนี้นะครับผมไปอยู่โรงทอผ้าคนนี้ไปอยู่โรงทอผ้านะครับผมตรงนี้ป่ะปุ๊บ อ่านี่ไปอยู่โรงทอผ้า ปุ๊บ นั่นแหละ เฮ้ยมันมีอีกคนนึงนี่หว่าอ๋อนี่เด็กน้อยคนนี้เป็นเด็กน้อยนี่ลูกเราเฮ้ย ไม่ใช่ลูกเราเด้ลูกใครอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เฮ้ยมันมีเด็กเกิดในบ้านเราเหรอวะ มันมีเด็กเด็กเกิดในหมู่บ้านเราครับผมไหนดูเด้ ลูกใครเกิด แค่ นอกจากลูกเรามีลูกคนอื่นด้วยเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอดูก่อน เฮ้ย หรือว่า นี่ไงคนนี้เขามีลูก แค่ โอ้ยในที่สุดก็ผมประชากรในหมู่บ้านเราก็ฟัดกันเองแล้วนะฮะ <laughs> เริ่มขยายพันธุ์แล้วเฮ้ย ต่อไปเราไม่ต้องไปหาแบบคนมาใส่หมู่บ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะขยายพันธุ์กันเองนะฮะ เฮ้ยค่อนชั่วหน่อยโอเคอาบน้ำก่อนปึ๊บ ไอเด็กคนนี้นะครับผมเกิดมาก็มี skill ติดตัวมาเลยนะครับผมนี่อนาคตเองจะต้องไปเป็นนักตกปลาครับผมนักล่าปลาหรือไม่ก็พวกสายฟาร์มนะฮะ อ่าลูกเรามี skill อะไรบ้างเนี่ยทำไมกระจอกแต่ว่าลูกเราเนี่ยเฮ้ยทำนาเก่งอยู่นะ อืม โอเคฮะ บ้านผมจะสร้างแถวๆนี้ดีกว่า ตรงนี้เลย เรียงกันเลยครับผมหลายๆหลัง อ่า อยู่ไกลผู้คนนิดนึง แต่ก็โอเคอ่าอยู่ข้างเล้าหมูเนี่ยแหละ อ่า โอเคครับผมค่อยๆทำไป ก่อนอื่นมุงหลังคาก่อนนะครับผมอันนี้ใช้ไม้หนึ่งมุงหลังคาก่อน ปึ๊บ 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 ปึ๊บอ่านี่เสร็จแล้วเห็นไหมทำเป็นบ้านหินเลยนะครับผมโอ้โหใครอยู่บ้านหลังนี้ก็โชคดีไปนะฮะโอ้เรียกได้ว่าอย่างหรูเลยนะเนี่ยคือในช่วงหลังๆนะครับผมเวลาเราทำเหมืองหินนะครับผมหินมันจะเหลือเยอะมากๆเลยคือเราไม่ค่อยได้เอามาใช้นะครับผมเอามาทำเป็นบ้านดีกว่าเพราะว่าบ้านไม้เนี่ยมันต้องเดินทางเข้าป่าแล้วก็ไปแบกไม้มาทำนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรจะหนักตัวเลยไปเดี๋ยวเราเดินทางนะครับผมไปรับคนเข้าบ้านอีกสองคนนะครับผมเอ้ยไปเลยดีกว่าปราบ เฮ้ยนี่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 ควายป่าไบซันครับผมอ่าเจอก็ต้องล่ากันหน่อยครับผมอ่ามาเลยมาเลยปุ๊บเอาหอกเนี่ยฮะทิ่มหัวแม่งเลย จ่อเผาขนแบบนี้ล่ะครับนั่นแหละ อ่าปุ๊บเก็บหอกคืนก่อนเก็บเนื้อมาเลย โชเดะนั่นแหละครับ มา เก็บเลเวลไปในตัวนะฮะ มีหรือเปล่าแถวนี้ มีกระต่ายกระต่ายนี่มันกระจอกครับผมเอ้ยล่าไปก็ได้เวลน้อยนะฮะมันต้องเป็นพวกหมาป่าหรือพวกสัตว์ใหญ่ๆนะครับผม อ่าถึงแล้วไหนดูซิคนงานยังอยู่หรือเปล่านี่ไง นี่ไงสองคนก็ผมหญิงชาย คนไหนวะ เฮ้ยมีเข้ามาใหม่เหรอ เออที่ผมคุยไว้น่าจะเป็นคนนี้นะครับผมอ่า นี่ครับผมเจ็ดสิบ เอ้า ต้องการค่าชื่อเสียงหมื่นห้า มึงบ้าไปแล้วเหรอ โอ้โหไอ้บ้าหมื่นหนึ่งนี่ไม่พอจะเอาหมื่นห้า อันนี้ห้าสิบอันนี้ไม่ใช่เราไม่ได้คุยกับคนนี้เอาไว้นะฮะ โอ้ไม่เห็นเหมือนที่รับปากเอาไว้เลยว่าจะไปอยู่ด้วยกันถ้าเราสร้างบ้านให้นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ คนนี้ห้าสิบเอ๊ะผมจำได้ว่ามันมี อีกคนนึงนี่หว่าอ๋อคนนี้เปล่าคนนี้เปล่า นี่ไงเจ็ดสิบสี่ไม่นะไม่ทำอย่างนั้นนะ หมื่นห้าครับผม เฮ้ใจร้ายว่ะ มึงรู้ป่ะกว่ากูจะได้หมื่นหนึ่งเนี่ยมันยากลำบากแค่ไหนมันต้องการหมื่นห้าแหละเฮ้ย โอ้โหกับความสามารถอันน้อยนิดของพวกแกเนี่ยนะ เฮ้ยหมื่นห้านี่พวกแกต้องความสามารถระดับเจ็ดระดับแปดระดับเก้าระดับสิบแล้วนี่มันแค่สามสองหนึ่งโอ้โหกระจอกสิ้นดีนี่ผมอุตส่าห์สร้างบ้านให้มันนะครับผม โอ้โหโคตรเสียใจต้องไปหาชื่อเสียงอีกหมื่นห้าเหรอวะเนี่ยเอ้าวิ่งอีกแล้ววิ่งไปวิ่งไป เอ้ยนี่เดี๋ยวผมลองรับงานคนนี้ดีกว่าดูสิว่ามีงานอะไรให้เราทำบ้าง เผื่อว่าเราจะได้สักหมื่นห้า <laughs> งานอะไรอ่ะ ปึ๊บไหนดูซิ อ่าอ่า อะไรอ่ะ อ๋อต้องการ Wooden Hammer เหรอได้ชื่อเสียง สามสิบ โอ้โหแม่กระจอกจังวะ ชื่อเสียงสามสิบเหรอ อืมแต่ว่าเราได้ค่า building นะครับผมอีกร้อยยี่สิบนะฮะ Wooden Hammer เหรอเดี๋ยวผม craft ไปเลยฮะสดๆเดี๋ยวกันหาแถวนี้แหละครับ ปึ๊บนี่เก็บก่อนกิ่งไม้ นี่ craft กันแบบสดๆร้อนๆมาแล้ว Wooden Hammer อยู่ไหนอะ คนนี้เหรอ โอ้โหแม่งไม่ไหวว่ะสงสัยผมต้องไปรับงานจากคุณลุงผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วอ่ะ อ่ะ ได้ชื่อเสียงสามสิบ ต้องการ ห้าพัน นะครับผมไหนดูซิว่าคุณลุงผู้ใหญ่บ้านมีงานไหม น่าจะมีนะตรงนี้ เออเอ้ไม่ใช่เดี๋ยวตรงนี้น่าจะเป็นงานของออวินนะครับผมเพราะว่าเรายังค้างงานออวินอยู่นะฮะโอ้โหเด็ โอ้ quest ขึ้นเต็มไปหมดเลยอะ ต้องการอีก ห้าพัน เฮ้ยให้ตายเถอะ ท้อแท้เหลือเกินบอกตรงๆเลยว่าท้อแท้เกมนี้ <laughs> เฮ้ย โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับผมอัปเกรดบ้านของประชาชนนะครับผมทีละหลังสองหลังนะแต่ว่าอาจจะต้องไปเล่นนอกรอบเนื่องจากว่างานน่าจะเป็นงานช้าง <laughs> โอเคก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยต้องเก็บชื่อเสียงอีก ห้าพัน หรอวะเนี่ย